หก ราศีการเงินรายรับเข้ามาดีเกินคาดเตรียมรับเงินรัวๆ คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีกุมการเงินรายรับเข้ามาหลายทางส่วนรายจ่ายเริ่มคุมได้ดีขึ้นหมุนไม่ยาก ราศีพฤษภการเงินรายรับดีกว่าที่คิดแต่รายจ่ายเพราะความอยากมีอยากได้ยังคงเยอะราศีกรกฎการเงินรายรับมากกว่ารายจ่ายชัดเจนแต่ถ้าให้ดีควรแบ่งบางส่วนไปทำบุญด้วยราศีสิงห์การเงินถือว่าดีกว่าที่คาดรายรับดีขณะที่รายจ่ายแม้มากแต่คุมได้น่าพอใจ ราศีกันการเงินรายรับกลับมาน่าพอใจอีกครั้งรายจ่ายประเภทขอซื้อไว้ก่อนยังคงเยอะราศีธนูการเงินรายรับกลับมาดีอีกครั้งแต่ยังไม่สมควรไปลงทุนทำอะไรมีแต่จะขาดทุนเช็คดวงการเงินทั้ง สิบสอง ราศีได้ที่ เฟซบุ๊ก เด็ดดวงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะรู้ทันดวงก็รับมือได้ทันดูดวงแม่นต้องดวงเด็ดเด็ดดวง
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง สิบ คำถามเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า